แกวนระบอกเห็น
ไก่ต้องแล้วกัน
ดีครับขอต้อนรับสู่บ่าวบ้านหมู่ผมเด็กเจนไม่บ่มักอยู่หน้าห้านละอ่อนน้อยอย่างสุนนะควรปิ๊กไปล้างจานและลีกทางอ้ายเสียนี่มันชมรมบ่าวบ้าน
เอาเลย
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับบ่าวบ้าน Season สอง อี พี หนึ่งครับผม ไว้เลย
สวัสดีครับ
ครับผม อันนี้สมาชิกใหม่ของบ่าวบ้านนะครับผม อันนี้เพิ่งปิ้งมาเพิ่งมาอยู่บ้านครับผม
รูปหล่อ ครับรูปหล่อผมใกล้
อ๋อผมมาใกล้
ครับนี่กี่ลำ
หาเริ่มหาเริ่มใกล้แล้ว วันนี้ผมจะมาตำมะม่วงแก้มเหล้าครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก้มเหล้า
มันมีอย่างนัก
เพราะน้ำเมาน้ำเมา น้ำเมาครับผม เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบไก่ก่อนนะครับผม นี่ครับผม
พริกครับ
พริกครับ <laughs> อันนี้มีพริกนะครับผมพริกหอม
หอมแดงหอมแดงอ่ะหอมแดงอ่ะหอมแดงด้วยอ่ะแดงแดงแดง
กระเทียม หอมแดงครับผมหอมแดง แล้วก็มีอันนี้เครื่องตำส้มครับผม
งานอยู่แล้ว
แล้วก็ มีน้ำอ้อยปลาร้า แล้วก็ไอตัวตัวหลักคือมะม่วงสับนะครับผม
รอที่แกเชียร์มาตัวเราคนละ
โอเคครับผมเดียว อันนี้
ดื่มอย่างหนึ่งครับ
ฮะน้ำเมาน้ำเมาครับผม
น้ำเมาก็ได้น้ำป่าก็ได้ครับนี่
เออครับผมตอนที่เราจะมาตำครับผมเดี๋ยวเราก็ใส่คนสักโบกกันพี่ จัดมาพี่
แน่นอนแกซอบแต่แตะเยี่ยมบล็อกไปเลย เอา
ผมก็ผม
ยอกยิงยอกไปเลย
<laughs> ผมก็เลยพี่
ก็พอซื้อตัวไหนมา
ฮะ
สดางกับเมียนี่
อืมไม่ใช่ปัญหาพี่ บัญชีมันเป็นร้อย
แกวนระบอกเห็น
ไก่ต้องแล้วกัน
พี่กี่แล้วสิต้องมีค่าพี่
เออ
สอบ
แม่เนี่ยคนผมเคยกินตา
ยังขโมยอะไรจน
โอเคครับผม
อ๋อ รออย่างเออ
ตำเลยกันพี่
แอกเลือดแล้วเอายอก
เดี๋ยวผมใส่พริกก่อนเนาะ
มันตอนตอบด้วยมันยอกเลย
พอพี่พี่พอเนาะไม่อยาก เดี๋ยวพอพอพี่ อ่าอ่าใส่หมดเดี๋ยวพี่ซอยหอมผมรอเลยครับผม
ไป ครับผม
การตัวบุ
ผมขาวครับ ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
เอ้ย น้ำยังนี่
น้ำอ้อยพี่น้ำอ้อย
นี่มองน้ำว่าเหรอ
น้ำอ้อยพี่
นู่นน้ำตัดก้อนใส่เข้าไปครับ
โอ้ ปอพี่สองก้อนปอพี่
พอเนาะ
ปอพี่
บะหว่านจะขึ้น
น้ำป่าไก่กุ้ง
ใส่เข้าไปเฮ้ยตามมันกะเมาแล้วกะสมบูรณ์เดียวไปได้
ยัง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 
แล้วเฮาพี่เฮาปังได้ พิจารณาเฮาพี่เฮาปังเฮ้ย ได้ละ แดงครับดู อืมเสิร์ฟแกน
อันได้ยินว่าแดงครับ ไอ้เหี้ยมันแกล้งแล้วกู
เอา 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 อะไรเดี๋ยวเขาแตะเบ้ย เจ๊กะ
ไม่ได้นั่งนั่งไม่ได้ละไม่ได้กินแล้ววันนี้
พอ
เดี๋ยวหมดแล้วนะบะใส่พี่จำส้มกัน
ยังยัง
ไปให้กับบัใส่กัน
ยังด้า
บัใส่เอาใส่โอเคขอโทษครับ
สามโมงนะครับ ว่า มาตั้งการละ มือสั่นหมดแล้วนี่ น้ำแปรแฮมจะทะลักเลย <laughs> ไปวิธีการ อ๋อ ครับผมหานะครับหากับบ้านบ้านมากันนะครับผม หน้าไหนอะบ้านบ้าน นั่นก่อน
ครับผมโอ้แต่ผมได้ถ่ายมาบ้านนะพี่ผมนี่จบจากนอกเลยนะพี่
ครับผมสู้ได้ครับผมเลี้ยงงัวครับ
<laughs> จริงๆผมไม่จะมาเงี้ยอีด้านนี้ต้องซื้อตั๋วผมขนาดนั้นเลย
สดชื่น เนาะ
ฮะ เออมาได้พี่
โอ้สดชื่น
ผมบอกกี่พี่ซ้อมผมกี่ก็ชีด
เอาไปกี่ดอยฮะ
<laughs>
ใส่เข้าไป มาเกมไปใส่เกม เออผมสุรสบะหมี่พี่แม่นี่ได้น่ะ
เนี่ยพี่ เอาไปกี่ชุดชุดรถพี่
ไอ้มาขนาดผมสุรสสองเดียวเอาไปอยู่เด้อแน่แน่
ดีครับผมพี่ยังเหลือ
แน่นอนกันนี่ผมดกดำแม่ก็เนี่ยสองเดียวเอาเอาอยู่ไอ้ผมสุรสบอกก็ได้ ขายบอกครับเตื้อตับมะม่วงเอากุ้งหัดใส่หมดแบบใส่หมดแบบ เออ
เพื่อใส่ปลาแห้งพี่เอาใส่กุ้ง
ของบ้าบ้านดู
บ้าบ้า
นี่อย่างต้องยิ่งบ้าบ้าน ถูกต้องเหรอ
ได้พี่นะพี่ใส่ไหม
ไอ้โจมแห้งแล้วเหลือ ใส่เข้าไป น้องแอนนี่ นี่เข้าไป ที่เรากินได้หมด
ธรรมดาที่ไหนปูก็มีกุ้งก็มีโอ้
ธรรมดาที่ไหน
ใส่มาพี่ใส่ข้างบนพี่
แน่นอนจ้ะ
ปูปูปูตัวเดียวพอกะ
ต่อตัวไอ้มัก
ไอ้มาก
มักอย่างนะมันถึงหอมอุ่น เกลือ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 ก็ไม่ยิงเกลือมันถึงหอมไม่ด้วยเธอ
มากเลย มาก ฮะ
แม่เจ้ามากขนาดนี้เลย นะเนี่ยมันถึงอีนี่เกมเกมมันๆเนี่ยนะเรานะ
เออ ผมก็พี่ ผม ผมผมก็ได้ของเตาพี่
ได้ไงดิ เนี่ยดีกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บตัดเนี่ย
เออ
นี่ที่เหลือหาก็เอ้ย
ไอ้เหี้ย ผมพูด
ใส่ได้เลยเนี่ย
ผมพูด ผมพูดมันต้องเกิด
เนี่ยแต่ว่าเนี่ย
ผมพูดสำรวจมาหาฮอนี่มันต้องเกิดแล้วนะพี่
นี่ ของเหลือโอ้ยใจ
ของเนื้อของเนื้อทิ้งพี่ทิ้งพี่
นะ
ทิ้งไปเลย
นี่เนาะไปนี่เลยโอเค
ทิ้งไปเลยตาย
นี่นะจ้า
โอ้
สีวัดสีวัดเออสีวัดเอายัดเข้าไป
เร็ว นี่พี่น้ำปลาน้ำปลาพี่เดี๋ยวดิโอ้ย
เออน้ำมันใส่ เอาใส่
พี่
หายใจว่าคงจะตายนะไม่ไม่ไหวอยากแค่นี้ก็ไอ้นี่
เดี๋ยวพี่ ครับโอเคครับเราก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะใส่จาน
มา
ถือพี่ถือซากพี่
พี่ไงพี่มันนี่ ฮะ
โอ้พี่จะไปอุ้ยอ่ะเอาเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่ก็มาตัวกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่จ่ายกันพี่
ฮะ นี่ก็มีนะเขาเล่น อ้วนเนาะ
ฮะ
ใช่กัน
โอ้พี่
มันเปิดตากันเด้อ
โอ้นี่ครับผม ไปพี่ นี่ครับผม
เจ้าจะไปนี่เจ้าข้างบ่
นี่ครับ อันนี้ของกับแก้มของบาบ้านนะครับ โอเคครับผมตอนนี้มาถึงตอนกินแล้วนะครับผม
อย่าช้า
อย่าช้า
นี่ก่อน ใส่ก่อน พี่มาใหม่พี่ใส่เหล้าใส่เมาครับ
เจ้าสองคนนี้ไปครึ่งขวดแล้วเหรอพี่
มาเป็นยังเดี๋ยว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 
อือหือ
มาหอนอะไรคิดว่า
โอ้พี่
เดี๋ยวต้องห้องมูมา
พี่ พี่อิจฉาพี่มันหาของกินฮอลัม
คิดว่าผีแล้วเดี๋ยวนี่
ว้าว ตายพี่
โอ้โหเหือพี่เหือบางมือให้กดได้ไปส่งยากัน
โอ้ยพี่ธรรมดาพี่ ผมเผาผ่านง่ายพี่
แล้วใครบอกไปซื้อล่ะ
นะครับผม อืม
ไปได้
อ่ะ สุดยอดเลยพี่
เสียเนาะ
สุดยอดพี่
อืม
นะเนี่ยจะกินเหมือนคลิปแรกเลยเว้ย
อันนี้ก็สุดยอด
ถ้าคลิปแรกจำกลับมาได้ไปดูยูทูบบาบ้านได้ครับผมนะคลิปแรกผมเงียบอย่างการเพื่อจำเพื่อเพื่อจะลืมกัน
อันนี้ก็สุดยอดกันเด้อ
สุดยอดเลยพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
รถเลยแบกของแกหมอขนาดหมอหมอหมอ
มามา อืม บ้า
พี่เผ็ดง่าว
โอเคครับผม อันนี้
โอ้ยยอด
สำหรับสมาชิกใหม่ที่เพื่อนยาหมูจะคือพี่แชมป์นะครับผม พี่แชมป์บ่าวบ้านผมเพิ่งเป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามาอยู่กับหมู่ผม
มาของมาไปได้ได้เพิ่มมาไหม
อันนี้ อันนี้วันนี้ผมก็ทำกิ่งกับนี้เพราะ จากที่ห่างหายไปนานเพื่อนๆอาจจะคิดถึงหมู่ผม เพราะหมู่ผมที่หายไปคืออาจจะแบบไปเรียนบ้างไปอะไรบ้างคือ ห่างหายกันไปไม่ใช่ว่า
บูครับ
จะปีเพศนะครับยังแบบปีเพศกันเต้อยังจะจะเจอกันช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมผมจะปิ้งมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม อ่าสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปก็อย่าลืมกด ไลค์ กด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอลาไปเท่านี้
เดี๋ยวค่ะ จัดมาครับเผ็ดน้อยๆเผ็ดหนึ่งนะครับเป็นแค่บูตัวน้อยเลยค่ะ
โอ้ยเพจเพจมาน้อยเพจมาน้อยเพจมาน้อยถือว่ามาน้อยใหญ่อยู่ก็ดูคน
เฮ้ยอย่าอย่า ครับผม ครับ ครับผม
เนี่ย
โอ้ยลำ
ก็สมาชิกนี่ก่อนยายแล้วโอเคครับผมใจวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ไม่พร เพราะไปได้แค่
ดีครับขอต้อนรับสู่บ่าวบ้านหมู่ผมเด็กเจนไม่บ่มักอยู่หน้าห้านละอ่อนน้อยอย่างสุนนะควรปิกไปล้างจานและลีกทางอ้ายเสียนี่มันชมรมบ่าวบ้าน